โอ้ยพี่น้อง ปอด โอ้ยนึกว่ามันหนูคว้าครับพี่น้อง ปอด ครับ พูดนะ โอ้โหอ่อนตัวนี่ครับพี่น้อง ปอด สวัสดีครับพี่น้อง มาพอกันอีกแล้วครับพี่น้องมีมาดักหนูคือเก่าครับ เป็นหมายปลามั่นครับพี่น้องนี่ ห้อยกระเจ้าเขากูมั่นครับนี่ หนูมาถอนนี่ครับ เป็นปลาปอครับปลาปอปลามันปนกัน เบิ่งคร่าวๆกันนะจะเป็นหนูคั่วครับพี่น้องให้ทางเรียนใหม่อยู่ ไปครับยังไงก็ไปเบิ่งหมายห้องครับนี่ เอาเหยื่อมันมาใส่ครับพี่น้อง เหยื่อมันคูค่ำครับ ครับในป่านี่แหละ นี่ครับห้อยมันขุดกินมันครับ ใหม่ๆเลย ทางเรียน เป็นทางเรียนครับแต่ลาดปาดครับ ลาไปสามแยกนี่ นี่ครับพี่น้องมันทางมาเด่นออกมา ถ้าต่อตะกูครับพี่น้องเป็นช่องมากครับ ทางเปลี่ยนครับดักไว้นี่ครับ เราเป็นทางเรียนรู้สุดยอดครับทางหนูครัว ไหนเป็นทางหนูครัวแล้วครับเป็นแปลนครับเงาครับ ดักทิ้งไว้นี่ครับ นี่ครับพี่น้องทางเรียน สี่แยกครับพี่น้อง นี่ครับเหยื่อมันเฮา นี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องทางเรียน คุณครับเป็นช่องเรียนไปพูน นะครับ ดักทิ้งไว้นี้ครับพี่น้อง นี่ครับบนทางเรียนครับพี่น้อง สามแยกครับ เนี่ยใส่ต้อมๆกันไว้นี่ครับพี่น้อง ไม่ใหญ่เป็นไรครับปลาห้องปลาดักนี่ก็ พอได้ดักอยู่ครับสี่หาหลัง นี่ครับพี่น้อง ทางเรียนครับเป็นยาวครับ ครับไปดักได้หาหลังครับอุ้มนี่ก็จะไปหาดักอีกอยู่ครับ ทั้งประเทศหยาค่าฟังปุ่นครับเป็นตายอยู่ครับพี่น้อง ก็จังใดกระถามมาลุ้นน้ำกันตอนเช้าเด้อครับว่าสิหมานบ่หมานครับพี่น้องหมายก็ ครับเป็นปลาปอครับ มีมันแซมครับพี่น้อง ครับมีหนูอยู่ครับทางแลนเป็นแปลนอยู่ครับพี่น้อง ก็พอได้ดักครับจังใดกระถาลุ้นน้ำกันตอนเช้าครับว่าสิหมานบ่หมานครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง ถึงเวลามายามกับดักหนูครับพี่น้องเป็น ป่ามันครับนี่ เป็นป่าปอผสมกันครับ มีฮอยหนูอยู่ครับพี่น้องฮอยมันขุดดินมัน มีฮอยไม้อยู่ครับผม ใส่เหยื่อมันครับ ครับหลังแรกของอยู่นี่ อู้พี่น้อง หลังแรกเรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ครับตัวใหญ่งามเลยครับ นี่ครับพี่น้องอู้แต้มแรกมาแล้ว นี่ครับ อู้หนูขั้วตัวบักงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้หมานๆครับแต้มแรกมาแล้ว นี่ตัวงามครับหนูขั้วครับ ตัวทึก ครับอันที่สอง อันที่สองลัน ลันบ่มีหนูครับพี่น้อง รุดครับ ถือได้ปุ่นเนี่ยครับมึง มีแต่ขนครับ นี่ครับมึง น่าจะถือขาครับแล้วบ่อยู่ พี่น้องปลาพี่ตัวใหญ่เติบ เป็นยังครับพี่น้อง ปลาแต่ว่ามุนให้มุนครับดี อืม ขนให้ไม่หอดกระดูกติดครับพี่น้องปลาว่าอยู่แดงใดครับนี่ เป็นยังครับ รุ่นนี้ตัว อันนี้บ่มาครับ บ่เอาครับอันนี้ โอ้ยพี่น้อง ปอด โอ้โห โอ้ยนึกว่ามันหนูขั้วครับพี่น้อง ปอด โอ้โหผมว่าหลุดกับอีตัวซ้ำนี่แหละพี่น้องปอดนี่ครับ เดี๋ยวนี้ก่อนครับ โอ้พี่น้อง สุดยอดครับ พูดนะ โอ้โหอ่อนตัวนี่ครับพี่น้อง ป๊อด ทีแรกคุณว่ามันหนูขั้ว นี่ครับ ป๊ออีกแล้วครับไซโล คลิปที่แล้วกับหมานไซโลอีกครับคลิปนี้กับบ้ารอดดีครับพี่น้อง สุดยอด ฮอต อันที่รุดไปขี้ตัวซ้ำนี่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับโอ้โห ใหญ่ครับ อันนี้บาลันครับ รุดอีกบ่นี่ บ่มีห้อยครับพี่น้อง นี่เป็นหนูซิ่งครับมากวน ห้อยแทะมันครับ โอ้โหพี่น้อง คักอีหลีครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ใส่แค่หาหลังหนึ่งครับในอุ้มนี่ อันนึงอันนึงรุดครับผู้เสียดาย เงียบแต่ว่านี่หนูขั้วครับนี่ตีนน้อย เงียบพี่น้องสุดยอด เนี่ยเพิ่งเทียบตัวกันครับ ป๊อดคัก พี่น้องมึง โอ้โห ตัวปักเทิกแล้วครับพี่น้องป๊อด เดี๋ยวอยู่สี่หลังครับอยู่ขั้นแท้ครับ หมายสางเพิ่นครับ ใส่ทิ้งไว้ครับพี่น้อง ไปครับหมานสองแต้มแล้วครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวอยู่น้ำคันแท้อีกครับ สองหลัง ห้อยมันขุดกินหากหยาค่าครับเลยใส่ทิ้งไว้ สีหมานอีกบ่ครับพี่น้อง โอ้โห เงียเบิดครับกลับบ้านลัน เป็นหนูหน่อยครับมากวนก่อน ตัวนึง เป็นครับว่ามันขุดกินหางหยาค่ามุนเบิดเลยน้ำขัง นะพี่น้องตรงนี้ อ๋อนี่ก็ลันไปอยู่ เป็นหนูซิ่งเหรอครับพี่น้องมากวน ไปครับ เหลือสองอันสุดท้ายที่สางเพิ่นครับ ครับ นี่ครับมาลุ้นนี่ต่อ ไม้สางเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องใส่ทิ้งไว้ ใส่หอดบ่พอสีหลังครับพี่น้อง แค่ได้เก่าหลังนี่แหละ หลังแรกเขาเป็นยังไง บ่มีตูมาครับ คือเก่า เพิ่งให้มันเชียร์กลับ เชียร์หญ้าใส่กลับเฮาครับ แสดงว่ามีตูมาอยู่ครับบ่เข้า ออกมาเบิ่งมาลุ้นหนีต่อ วายนี่ก็บ่มาครับ นี่มันใส่ปากหูครับพี่น้อง บ่เข้าเลย ไปครับเบิดแล้ว ครับไปสรุปผลงานกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสำหรับเสาร์นี้เฮา โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดครับ บักยักษ์ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ อ้วนตึบครับปลามันครับพี่น้อง คือสีมันครับพี่น้องมึง ที่แรกนึกว่าเป็นไม้หนูคั่วครับที่แรกนั่น เห็นทางเรียนเป็นเปลี่ยนครับส่วนมากหนูคั่วมันมักอยู่น้ำปลามันครับ นึกว่าหนูคั่วเป็นไอ้หนูใหญ่ครับพี่น้องโอ้โห ใหญ่จนตื่นนี่แล้วครับพี่น้อง เต่านี้เฮา ใส่บ่พอสิบหลังครับใส่เก้าหลัง อีกก็ดึงลันไปอยู่ผมว่านี่ใส่นี่บ่นี่ หญ้ามุนเบิดครับ ครับจังไดคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง แต่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมแหน่เด้อครับ